สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ พาเพื่อนๆมาพบกับงานก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดที่เรียกว่าเป็นอุโมงค์ที่ใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานมากเลยครับ ถึง สิบสาม ปีเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่ปี ห้าสอง นะครับ และก็จะมีกำหนดเปิดในเดือนหน้านี้แหละครับ ก็คือเดือนสิงหาคม นั่นก็คืออุโมงค์ทางลอดแยกไฟฉายครับ แอดก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะมีกำหนดเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และจะเสร็จทันกำหนดหรือเปล่านะครับ ตามมาชมความคืบหน้าในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้แอดอยู่บนรถเมล์สาย หกแปด ครับเพื่อนๆ กำลังจะมุ่งหน้าผ่านสี่แยกไฟฉายนะครับ แอดก็เลยจะไปเริ่มต้นคลิปตั้งแต่บริเวณทางขึ้นลงอุโมงค์ฝั่งนู้นเลยครับ แล้วก็จะข้ามมาจบคลิปที่บริเวณฝั่งนี้นะครับตอนนี้แอดลงมาด้านล่างแล้วครับ ด้านหน้าก็คือทางขึ้นลงอุโมงค์นะครับ ทางด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกท่าพระครับ ส่วนบริเวณที่รถกำลังพุ่งมานะ อันนั้นก็คือบริเวณแยกไฟฉายเพื่อนๆ จะอยู่ที่บริเวณจรัญสนิทวงศ์ซอย ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ครับ บริเวณทางขึ้นลงอุโมงค์ฝั่งนี้นะ บริเวณรอบๆอุโมงค์ก็จะมีเป็นป้ายประกาศนะครับ ติดอยู่หลายอันเลยครับเพื่อนๆ เขาก็บอกว่าโครงการก่อสร้างทางลอดถนนจรัญสนิทวงศ์กับถนนพรานนก มีกำหนดเปิดใช้การจราจรในอุโมงค์เดือนสิงหาปี หกห้า ครับ ขออภัยในความไม่สะดวกเพื่อนๆ เขาบอกประมาณนี้ก็ค่อนข้างชัดได้แหละเพื่อนๆว่าจะเปิดในเดือนหน้าค่อนข้างแน่นอนครับ แต่ในส่วนของวันที่เท่าไหร่อันนี้เขายังไม่มีประกาศบอกนะครับ เขาบอกแต่ว่าอยู่ภายในเดือนสิงหาคมครับแอดเองก็ไม่ได้มาบริเวณแยกไฟฉายนี่ก็ค่อนข้างนานอยู่ครับ ครั้งก่อนๆที่มาจำได้ว่าตัวอุโมงค์นี่เหมือนเป็นอุโมงค์ร้างเลยนะ ไม่เจอเจ้าหน้าที่เลยครับ ไม่เจอคนงานเลย แต่ว่ามาคราวนี้ก็เห็นคนงานนี่เรียกว่าอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งที่อยู่ตรงตัวสถานีกับฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกท่าพระครับ คนงานก่อสร้างค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนี้แอดอยู่บนสะพานลอยแล้วนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปบนสถานีรถไฟฟ้าด้านบนครับ ทางด้านนี้คือถนนพรานนกนะครับ ถ้าเราตรงไปเรื่อยก็จะไปนู่นเลย ไปวังหลังได้ โรงพยาบาลศิริราชได้ครับ ส่วนด้านนี้คือถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ครับเป็นถนนที่เพิ่งตัดใหม่มาก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อนๆสามารถออกไปได้ทั้งกาญจนาภิเษกนะครับไปพุทธมณฑลได้ไปราชพฤกษ์ได้ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะบริเวณนี้ก็อย่างที่เรารู้กันครับก็คือสามแยกไฟฉาย หลังจากที่ตัดถนนใหม่ตรงนี้ขึ้นมาครับก็เลยกลายเป็นสี่แยกไปแล้วบริเวณนี้ บริเวณสะพานลอยที่แอดยืนอยู่นะครับก็ไม่ได้ถูกสร้างให้เชื่อมต่อกับตัวของสถานีรถไฟฟ้าครับค่อนข้างน่าเสียดายนะเพื่อนๆ พอเราเดินมาแล้วต้องลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งถึงจะไปที่ตัวสถานีนะไม่ได้เชื่อมกันโดยตรงครับ บริเวณด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนั้นก็คือทางขึ้นลงอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งที่แอดกำลังจะไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่ไปก็ ฝนลงเม็ดเพื่อนๆตามคาดเลยครับปกติแอดมาเย็นๆนี่ไม่รอดแน่นอนวันนี้มาถ่ายกลางวันก็ไม่รอดเช่นกันครับ เรียกว่าเปียกทุกครั้งที่ออกมาถ่ายเพื่อนๆแอดเองก็เลยใช้เวลาอยู่บนตัวสถานีค่อนข้างนานนิดหน่อยครับ ถ่ายด้านบนด้วยแล้วก็ถือโอกาสหลบฝนไปในตัวเพื่อนๆเกินครึ่งชั่วโมงครับเรียกว่าชุ่มฉ่ำกันเลยบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับข่าวสดรายงานว่านายไทยวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการสำนักการโยธากล่าวถึงความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางลอดถนนจรัญสนิทวงศ์กับถนนพรานนกขนาดสองช่องจราจรทิศทางความยาวทางลอดประมาณหกร้อยเมตรซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนสิงหาปีหกห้านี้ครับว่าปัจจุบันมีการดำเนินการในภาพรวมยังเป็นไปตามแผน ปัจจุบันงานโครงสร้างแล้วเสร็จกว่าร้อยละเก้าสิบครับโดยงานก่อสร้างพื้นและหลังคาอุโมงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดครับขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดงานระบบภายในทางลอดทั้งในส่วนของระบบไฟฟ้า ระบบดับเพลิงและระบบระบายน้ำครับพร้อมทั้งเก็บความเรียบร้อยบริเวณผิวจราจรบริเวณทางแยกและส่วนต่อเนื่องครับ และคาดว่าจะสามารถเปิดการจราจรทางลอดดังกล่าวได้ตามแผนที่กำหนดไว้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ สำหรับโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดพรานนกจรัญสนิทวงศ์หรือว่าอุโมงค์แยกไฟฉายนะครับ เป็นโครงการที่กทมเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วครับแต่เกิดข้อติดขัดในการดำเนินโครงการเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนให้ทำการปรับปรุงรูปแบบอุโมงค์ใหม่ครับขยายทางเท้าในบริเวณดังกล่าว จึงต้องมีการแก้แบบอุโมงค์ครับ ปรับความยาวจากเดิมนะครับแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรให้ลดลงเหลือห้าร้อยเก้าสิบหกเมตรครับและลดความกว้างของตัวอุโมงค์จากกว้างสิบสองเมตรเหลือ สิบจุดหกศูนย์ เมตรครับ เมื่อดำเนินการก่อสร้างงานต้องชะลอและหยุดดำเนินการก่อสร้างไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เพื่อส่งพื้นที่ให้การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อท่าพระและหัวลำโพงบางแค เนื่องจากตัวโครงการก่อสร้างมีการทับซ้อนกันเกิดขึ้นครับ จึงต้องให้การก่อสร้างรถไฟฟ้าในทางยกระดับ ด้านบนนะครับดำเนินการแล้วเสร็จสิ้นก่อน เพื่อไม่ให้โครงสร้างรถไฟฟ้ากระทบกับโครงสร้างของอุโมงค์ใต้ดินด้านล่างครับ ต่อมาในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รฟม.ก็ได้ส่งมอบพื้นที่ดังกล่าวคืน ซึ่งกทม.ได้เร่งผู้รับเหมาก่อสร้างทางลอดเร่งปรับพื้นที่ ซึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือน และเริ่มก่อสร้างทางลอดส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็จะมีกำหนดเสร็จในเดือนหน้าเนี่ยครับเพื่อนๆก็คือสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากประชาชาติธุรกิจด้วยนะครับ ตอนแรกแอดเองก็คิดว่าจะตกไม่หนักนะครับ ทำไปทำมาเพื่อนๆ เกินครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หยุดครับ แอดก็เลยยืนอยู่ด้านบนนี่แหละ อาศัยทางวิ่งของรถไฟฟ้าทางด้านบนเป็นเหมือนหลังคาไปในตัวเพื่อนๆ บริเวณที่แอดยืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นทั้งตัวสถานีรถไฟฟ้า และก็จะเป็นเหมือนสะพานลอยไปในตัวครับ จะข้ามทอดยาวผ่านถนนจรัญไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆ ใครที่ไม่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าก็สามารถขึ้นมาข้ามได้นะครับ เพราะว่าทางด้านล่างก็รถค่อนข้างเยอะนะ บริเวณแยกตรงนี้ครับ ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ข้ามมาลงอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ ระหว่างที่รอก็ เกินครึ่งชั่วโมงครับ ก็ไม่หยุดสักทีแอดก็เลยอ่ะไหนๆยังไม่หยุดแต่ว่าเบาลงแล้วแอดก็เลยลงมาเก็บภาพบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งให้ดูครับ อันนี้คือบริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางบางขุนนนท์มุ่งหน้าไปทางปิ่นเกล้าครับ หลังจากที่อุโมงค์นี้ก็เรียกได้ว่าก่อสร้างมานานถึง สิบสาม ปีนะครับ เดือนหน้าก็จะมีกำหนดเปิดแล้ว อดใจรออีกนิดเดียวเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวเปิดวันแรกเมื่อไหร่แอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับโครงการนี้แล้วก็โครงการอื่นนะครับ ทาง Q LIKE ก็จะนำคลิปมาให้ชมทุกวันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยซะก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเปียกฝนทุกวันเลย ถ้าไม่ป่วยยังไงแอดลงคลิปแน่นอนครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร รอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ